สวัสดีครับผม เอฟ ซี สุภเดชนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สมาชิกใหม่คันที่ หกร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ก็จัดในรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ บอกได้เลยว่าจัดเต็มแต่งสวยงามมากนะครับ ที่เห็นกลางอยู่นี่คือล่มนะครับ เอฟ ซี สุภเดชนะครับ ออสแจกฟรีนะครับสำหรับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่แจกให้ฟรีครับ ก็ไปชมกันเลยดีกว่ามา ด้านหน้านะครับจัดเป็นฝากระโปรงนะครับของน้ากมลนะครับลาย เอฟ วัน บอกได้เลยว่าสวยงามมากคู่กับโบสีทองนะครับ อันนี้โบออสจัดเตรียมไว้ให้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูภายในนิดนึงละกันนะครับ อ่ามามามานี่นะครับ ภายในบอกได้เลยนะครับว่า สวยงามหรูหรามากนะครับ ในเกรดนี้จะเป็นเบาะหนังมาให้จากโรงงาน สามารถปรับสูงต่ำได้ในส่วนของเบาะนะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ มี cruise control ให้ด้วยนะครับ ตัวล็อกความเร็วเกียร์หก speed มีจอมีกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่เลยครับ มีกล้องบันทึกหน้าให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะครับ โอเค ไปเร็วนะครับ ไปเร็วนี่นี่ นะครับล้อแม็กนะครับ จัดเป็นล้อ แปดจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วใส่พร้อมคู่กับอะแดปเตอร์ด้วยนะครับ จัดทรงหน้าสองหลังสี่นะครับ เป็นสเต็ปใช้งานสเต็ปสวยเลยละกัน นี่มาดูล้อหลังนะครับ ล้อหลัง สวยงามมากนะครับ ส่วนท่อนะครับ ลูกค้าเลือกที่จะเป็นท่อหน้าเพลานะครับ ท่อจะอยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อเพราะๆกันนะครับ ว่าหน้าเพลาจะเพราะขนาดไหนนะครับ ไปไปรับฟังนะครับ แค่สตาร์ทก็อุ่นใจครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าเสียงนุ่มมากนะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ฟังนิดนึงนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ เสียงดังมาก เดี๋ยวโดนดุนะครับ ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คิดจะซื้อรถก็นึกถึง เอฟ ซี สุภเดชนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก แปด หก เก้า หก สอง โทรมาได้เลยนะครับ หรือเบอร์ Facebook เอ้ยขอโทษนะครับ ก็เป็น Facebook ก็ อีซูซุ ออส นะครับ เบอร์โทรก็โทรมาได้เลย เอฟ ซี สุภเดชต้องการเซลล์ดูแลดีๆ โทรมานะครับ